ต้มผักขี้ริ้วจ้ะพี่น้อง ต้มผักขี้ริ้วจ้ะ ต้มผักขี้ริ้ว ต้มผักขี้ริ้วสิลาบจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดลาบผักขี้ริ้ว <laughs> ลาบผักขี้ริ้วค่ะ <laughs> ใส่บักนาวเลย อืม อยากกิน บ่ได้ลาบงัวได้อค่ะ ลาบผักขี้ริ้ว ใส่ชูรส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 ใส่ลงไปเลย น้ำปลาจ้ะเฮ็ดคือกันกับลาบทั่วไปนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่น หักพริกกลับเอา ห้ามผู้อยากกินน้ำกินบ่เผ็ดแต่ว่าในโซนแล้วสิยำบ่ได้ดอก ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่ว นี่ หอมบ่ นี่ หอมหอม เฮ็ดคือกันกับลาบนี่แหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวซิมกันเด้อก็บ่เฮ็ดตอนน้อย อืม แซ่บเพิ่มปลาอีกน้อยเดียว <laughs> สมพอแล้วไปกินน้ำกันจ้ะพี่น้องง่ายๆ แล้วแล้ว <laughs> ใส่บักนาวใส่น้ำปลา ใส่ชูรสใส่ข้าวคั่ว ก็เป็นลาบผักขี้ริ้วแล้วจ้ะพี่น้องนี่ หอมแดงซอยลงไป ผักเขามีอันได้ก็ใส่ลงไปตามนั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่ ผู้ใดมักเผ็ดก็เอาลูกโดดหักโลดจ้ะบัดเนี่ย นี่ ลาบผักขี้ริ้วจ้ะ ไปกินน้ำกันไปแต่กินบ่จ้ะ ได้จักได้จักนาที
สาม สามกว่าแล้ว
ฮะ
สามกว่า
ที่
สามครึ่ง
<laughs> มาไปกินน้ำกันจ้ะพี่น้องบัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ้ง ลาบผักขี้ริ้วจ้ะ อยากอันนั้นก็เฮ็ดอันนั้นกินไปตามกันเยอะนี่แหละจ้ะมาไปกินน้ำกันบัดเนี่ยพี่น้องไป